การพัฒนานะครับ สายเคเบิลของการรถไฟก็ได้เนี่ย <laughs> นะครับในอนาคตนะครับอ่าพวกนี้คืออะไรครับ มันจะเป็น discount cash flow future value เข้ามาเลย ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าเวลาท่านศึกษาเนี่ยนะครับ business model ก็อันหนึ่งนะ ประเมินวิธีประเมินก็อีกอันหนึ่ง นะครับไอ้วิธีประเมินอย่างนี้นะครับ ท่านดูนะนะครับ Price per book นะครับ กับ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี นี่ไม่ได้บอกอะไรเลยนะ ถ้าไม่เปรียบเทียบ Price per book ยกตัวอย่างหนึ่งนะอ่ายกตัวอย่างนะครับ leasing อันหนึ่งนะครับ leasing อันหนึ่งนะครับ Price per book แปดเท่า อาร์ โอ อี ต้องประมาณเท่าไหร่ครับ ถึง อาร์ โอ อี ต้องประมาณเท่าไหร่ ถึงจะอย่างน้อย reasonable อย่างน้อย reasonable อย่างน้อยเท่าไหร่ครับ ต้องห้าสิบนะจริงๆอาจจะ หกเท่าก็ได้นะแปด หก สี่ แปดอ่าสี่สิบแปดพูดง่ายคือ แต่ อาร์ โอ อี ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ risk free ด้วยนะ ถ้า risk free เพิ่ม required rate of return ของ shareholder ต้องเพิ่มขึ้น นะครับ ฉะนั้นเนี่ยไอ้บริษัทที่มี price per book สูงๆนะ ถ้า อาร์ โอ อี ไม่สูงนะ ราคาหุ้นจะถูก penalize แต่ในทางกลับกันนะ ถ้า price per book ต่ำๆแล้ว อาร์ โอ อี สูงๆนะ สุดท้ายจะมีคนค้นพบเขาอะ จะมีคนค้นพบเขาอะ อ่านะครับ ฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าการประเมินก็ส่วนหนึ่งนะนะครับ ต้องเลือกวิธีประเมินให้ถูก วิธีให้ถูกเนี่ยนะครับ ต้องดูว่า business model เราคืออะไร ใช่ไหมครับ อยู่ตรงไหนตรงไหน supply chain นะครับ เพราะแต่ละอันมันต่างกันหมดเลยนะนะครับ ต่างกันหมดนะครับ ห้ามใช้อย่างนี้ไปผสมตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับ ไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะครับ อ่านะครับ นะครับ อ่านะครับมานี้มาภาพนี้อีกแล้ว ภาพนี้คือเป็นภาพ คลาสสิกมากนะนะครับ เพราะทำไมครับคือเชื่อไหมครับว่าในทุก cycle มันมี winner win winner stock อะนะครับ ช่วงนี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับ คืออะไรครับ แบงค์ ใช่ไหมครับหนึ่งเก้าเก้าสองคือแบงค์เพราะทำไมครับ กู้ต่ำ มาอะไรครับ กู้ต่ำมาปล่อยข้างในแพงใช่ไหมครับ นี่คืออะไรครับ พลังงาน sector นี้ต้อง consumer Asia นะครับลองดูนะครับ ฉะนั้นเนี่ย สังเกตไหมครับ super asset นะครับ ดันด้นค้นหาหุ้นอภินิหารเนี่ยนะครับ ต้องดูเลยครับ ไปดูนะ ถ้าไปดูสถิติดูประวัติศาสตร์เลยนะ ประวัติศาสตร์นะครับ นะครับ สมัยเรียนเนี่ย ผมว่าเก่งวิชาเดียวนะครับ คือประวัติศาสตร์นะครับ นะครับ วิชาอื่นตกหมดนะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยนะครับ สงครามโลกครั้งที่สองคนกลับจากสงครามถ้าว่าต้องซื้ออะไรครับ อ่า หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ต้องซื้ออะไรครับ หุ้น นี่ครับ Walt Disney คนเครียดมากนะ พวก entertainment entertainment นะ หุ้น Walt Disney ขึ้นยี่สิบสองเท่านะ ยี่สิบสองเท่านะครับ อ่านะครับ แล้วก็ไอ้พอ โอเปก รวมกันเนี่ยต้องซื้อน้ำมันหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับไอ้เนี้ยทุกสิบปีจะมีหุ้นอภินิหารนะ หุ้นสิบปีมีหุ้นอภินิหารนะครับ อภินิหารนะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เนี่ยนะครับ นะครับ การเกิด saving and loan crisis ในอเมริกา นะครับ นะครับ saving and loan crisis ในอเมริกาเกิด crisis ที่ตะวันตก หุ้นตะวันออกก็จะขึ้นใช่ไหมครับ หุ้นผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ญี่ปุ่นปรับตัวขึ้นเจ็ดเท่า นะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้า ต้มยำกุ้งอะไรครับเทคโนโลยีอเมริกา เทคโนโลยีของอเมริกาขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ เท่าเกิดวิกฤตตะวันออกหุ้นตะวันตกก็จะขึ้น อ่านะครับสังเกตไหมครับตอนนี้ หน้าที่ท่านอย่างเดียวนะครับตอนนี้ บอลอยู่ที่ใครครับ บอลหมายถึงว่าความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ที่ใครครับ ความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจตอนนี้อยู่ที่ใครครับ โอ้ นะครับอยู่ที่ใครครับ
เป็นประเทศหรือว่าเป็น ยู เอส
เอาเอาตะวันตกหรือตะวันออกก็พอครับ อ่าถ้าเกิดท่านดีไซน์ไม่ได้เนี่ยท่านแบ่ง asset class ไม่ได้นะ นะครับ อ่า อเมริกาถือเป็นตะวันออกหรือเปล่า <laughs> ตะวันตกครับเป็นตะวันตกนะครับตะวันตก เออผมว่าอเมริกามันจับปรับ จี ดี พี ขึ้นเรื่อยๆนะ อ่า ใช่ไหมครับ จี ดี พี เราเท่าไหร่ครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้เท่ากับอะไรครับ ด้วยความภูมิใจนะครับ เท่าอเมริกาเลยนะครับ <laughs> ไม่ดีเลยครับเราเท่าอเมริกาเลยครับ ทำไมพี่ว่าไม่ดีอะ ทำไมว่า จี ดี พี เราไม่ดี เท่าอเมริกาเลยครับ อ้าวเก่งมากเลยเพราะว่า middle income trap เขาเรียก middle income trap ใช่ไหมรายได้ขึ้นช้าแต่รายจ่ายขึ้นเร็วก็เรียก middle income trap อ่ะพี่เก่งมากเลยนะครับเก่งมากนะครับ นะครับอันนี้ปีสองพัน สองพันเจ็ดเนี่ยโอ้นี่นะครับ ตอน ดอทคอม แตกนี่เป็นไงครับ อ่าตะวันตกแย่ตะวันออกขึ้นเป็นไงครับจีนพังงาดในเวทีโลกราคาน้ำมันขึ้นมาสิบเอ็ดเท่า อ่านะครับสองพันแปด สองพันสิบสองวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เป็นไงครับตอนตกแย่ คอน sumer กลุ่มอุปโภคบริโภคของไทยขึ้น ห้าถึงสิบ เท่า เซเว่นอีเลฟเว่นขึ้นช่วงนี้เองนะ สังเกตไหมครับขึ้นเมื่อปีสองพันแปด สองพันเก้า ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นนะ สังเกตไหมเซเว่นอีเลฟเว่นขึ้นไปดูไปดูกราฟไปดูชาร์ตนะครับ ปีสองพันแปด สองพันเก้านี่ขึ้นเร็วไหม แต่ก่อนหน้านั้นเป็นไงครับก็ยังช้าอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ย ต้องดูนะครับต้องดูนะครับถัดมา แล้วอนาคตอะ ว่าอาจารย์เอาของเก่ามาทำไม <laughs> นะครับ ของอนาคตท่านดูนะผมคิดให้ท่านหมดแล้วนะครับ อ่าท่านดูนะครับ อ่าทุกคนเติมหมดแล้วใช่ไหม <laughs> นะครับนี่ super asset ของจริงนะครับนะครับ ท่านดูนะช่วยอ่านตามผมนะ นะครับ โดยปกติ super cycle ของสินทรัพย์ super asset ใดก็ตามจะปรากฏเมื่อมวลชนตระหนักถึงความต้องการสินค้านั้น ราคาสินค้าจะปรับตัวอย่างรวดเร็วสินค้านั้นเป็นลักษณะแนวคิดใหม่ ยังไม่ถูกเปิดเผยเข้ามาในจินตนาการของมวลชนแต่แรกแต่มวลชนจะตระหนักถึงความต้องการสินค้าในช่วงหลังนำไปสู่กระแสแห่ตามกัน ถ้าว่าจริงไหมครับประโยคนี้ แสดงว่าอะไรครับ ถ้าเกิดท่านอยากค้นพบ super asset นะ ท่านต้องมีจินตนาการก่อนนะครับ ใช่ไหมครับยังไม่อยู่เปิดเผยในจินตนาการนะครับ เมื่อราคาหุ้นผ่านพ้น super cycle super asset มักเวลาหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชี ห้าถึงสิบ เท่า นะครับและทำให้ราคาสินทรัพย์ไม่มีเสถียรภาพสู่การลดลงฉับพลันราคาหุ้นในเวลาถัดมา ถ้าว่าจริงไหมครับ อ่าดูต่อนะครับสิ่งที่สำคัญคือต้องดูอะไรครับ equity premium นะครับถ้า equity premium low เนี่ยจะนำไปสู่ higher value ถ้า equity premium high จะนำไปสู่ lower value นะครับ is เอ่อแต่ละ cycle นี่มี winner นะครับ นะครับเดี๋ยวอันนี้มีสองศูนย์หกหนึ่งเจ็ดนะครับในอนาคตนะครับเดี๋ยวท่านดูในอดีตก่อนนะ นะครับหนึ่งบางคนจะให้ข้ามไปดูอนาคตเลย หนึ่งเก้าแปดหกหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมท่านดูนะหนึ่งเก้าแปดหกตอนเกิด Plaza Accord ตอนเกิด Plaza Accord ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิต มีท่านไหนขับโตโยต้าบ้างครับ เบนซ์หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าท่านท่านดูนะ รถญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเขียนว่าไงครับโตโยต้าประเทศไทยปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ด อีซูซุประเทศไทยหนึ่งเก้าแปดหก โคยูฮะหนึ่งเก้าแปดเจ็ดไปดูจริงๆนะเพราะทำไมครับ ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตไง อ่านี่นะครับถ้ามือประวัติศาสตร์เขานะ ญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตปุ๊บเนี่ยนะครับ supply chain เขา ใช่ไหมครับโคยูฮะรู้จักไหมครับอ่าอีซูซุนะครับโตโยต้า ส่วนใหญ่หนึ่งเก้าแปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าหมด นะครับเพราะว่าทำไมครับตามญี่ปุ่นเข้ามาหมดนะครับ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าห้า Banking and Finance ใช่ไหมครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สองพันหนึ่ง Export และ Hotel เพราะทำไมครับทำไมหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงสองพันหนึ่งต้องเป็น Export และ Hotel เพราะค่าเงินบาทอ่อน Hotel ทำไมครับเพราะว่าฝรั่งมาเที่ยวเราเนี่ยหนึ่งยูโรแลกได้หกสิบเจ็ดสิบบาทอ่ะเขาอยากเที่ยวไหมโอ้ถูกมากเลยนะแล้วตอนนี้ ยุโรปมาเที่ยวเราเยอะไหม ไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะครับน้อยลงนะครับน้อยลงนะครับ สองพันสอง สองพันห้า urbanization ถ้าว่าจริงไหม สังคมเมือง นะครับมันมีตัวเลขหนึ่งน่าสนใจเขาบอกงี้ ทุกหนึ่งอาทิตย์อ่ะจะมีคน move เข้าสังคมเมืองอ่ะ ล้านสี่แสนคนอ่ะ ทั่วโลกนะหมายความว่าไงครับพวกธุรกิจที่เกี่ยวกับ urbanization ธุรกิจใหม่ๆที่ urbanization มีอะไรบ้างครับ ถ้าว่า ให้ท่าน มี โดเรมอนตัวหนึ่งกลับไปเมื่อ สองพันสองอ่ะธุรกิจอะไรที่เกี่ยว urbanization ครับ Urbanization การเป็นสังคมเมือง sector ไหนจะ outperform ถึงตอนนี้เลยครับ sector อะไรครับ อ่าท่านนึกออกหรือเปล่าเอ่ย คืออะไรครับ Urbanization ที่เป็นสังคมเมืองนะครับสังคมเมือง อะไรที่เกิดเป็นสังคมเมือง สังคมเมืองต้องการอะไรครับ ที่แบบยัง outperform ถึงตอนนี้เลย โรงหนังนี่ดูตามมือถือนะ อะไรที่ หากินกับสังคมเมือง ธุรกิจพวกโฮมโปร หากินกับสังคมเมืองไหม แล้วธุรกิจ business model เขาเป็นอะไรอะ negative working cap อีก นึกออกไหม negative working cap ยิ่งขยายยิ่งได้ตังค์ยิ่งขยายยิ่งได้ตังค์ นะครับอ่านะครับ urbanization นะ ตอนนี้สังคมเมืองเป็นไงครับ สังคมเมืองเมืองไทยเป็นไง ขยายช้าลงไหม ไปอยู่ที่ไหนครับ ไปดูเมียนมาพม่าเวียดนาม ถ้าดูพม่าเวียดนามเสร็จแล้วสังคมเมืองขยายเร็วมากเลยนะ นะครับ สองพันเก้า สองพันสิบสี่เนี่ยก็คือหลังรีแมนหลังรีแมนล่มสลายมีอะไรครับ consumer โรงพยาบาล นะครับการเปลี่ยนธุรกิจโมเดลใหม่ๆ นะครับเอาง่ายๆอย่างคามาดเนี่ยเมื่อก่อนทำอะไรครับ อะไรนะ คามาดเมื่อก่อนทำอะไรครับ โอ้เก่งมากเลยพี่เก่งมากเลย ทำทีวีนะครับไดสตาร์ใช่ไหมครับไดสตาร์นะครับเปลี่ยนเป็นอะไรครับเครื่องสำอาง นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยน business model นะนะครับ นะครับ อ่าปีนี้ถ้าว่าอะไรอะไรจะเป็นตัว winning ครับปีนี้ปีนี้ ปีนี้ ถ้าว่าคืออะไรอะไรคือ winning stock ปีนี้ปีสองพันสิบห้านะครับหลับตาไปต้นปีอ่ะท่านคิดว่าจะซื้อซื้อหุ้นตัวไหน อ่า ทัสโก้เพราะอะไรครับราคาน้ำมันมันลงใช่ไหมครับ แล้วก็มัน ยางมะตอย ยางมะตอยราคาไม่ลงฉะนั้น margin ก็เพิ่มอ่ามีตัวไหนอีกครับ ทัสโก้เป็นอะไรครับ พวก deflation อ่ะได้ประโยชน์จาก commodity ลง มีตัวไหนครับ นี่นะครับพวก Chinese tourist ใช่ไหม เอส พี เอ Beauty Buffet ใช่ไหมครับ เอลนิโนคืออะไรครับแห้งแล้ง เออแห้งแล้งปรากฏว่าไงครับ พวกถั่วเหลืองไหม ที วี โอ ปีนี้เป็นไงครับ กำไรดีไหมดีกำไรแบบนี้ครั้งสุดท้ายเห็นเมื่อไหร่ครับ สี่ปีแล้วแสดงว่าเอลนิโนมี cycle นะ เอลนิโนมี cycle ผมถึงบอกว่า chicken price อ่ะนะครับ อ่า